ตึกโครงสร้างต่างๆเนี่ยครับแทบจะไม่ค่อยมีการได้รองรับเรื่องแผ่นดินไหวอาคารของสตงเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเกิดจากโมเมนต์ของแผ่นแผ่นดินไหวนี่แหละแล้วมันก็ไปทำให้เกิดการแรงในแนวแกนให้เสาในชั้นบนเนี่ยแตกระเบิดขึ้นมาเลยช่วงเวลานี้ต้องเร่งเก็บหลักฐานให้หมดแบบของที่ผ่านการตรวจที่ออกแบบมาตัวอย่างเหล็กตัวอย่างคอนกรีตเพื่อที่จะมาทดสอบว่าวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างจริงๆเนี่ยมันผ่านตามมาตรฐานหรือเปล่าด้วยในพื้นที่คอนโดเก่าๆเนี่ยครับอันนี้ก็เจอปัญหาหนักเช่นกันเพราะว่าเสาไม่ได้ออกแบบเพื่อรองรับเรื่องของแผ่นดินไหวคอนกรีตเนี่ยแตกหมดเลยเห็นเหล็กที่เป็นสนิมอยู่ข้างในควรที่จะเร่งทำที่สุดแม้ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ควรที่จะมองข้ามในเรื่องนี้ ปัจจุบันนะครับผมเป็นคนที่อยู่ในคอนโดแล้วคอนโดผมเนี่ยโอ้โหแบบมันอยู่ไม่ได้ละมันชัดเจนว่ามันอยู่ไม่ได้ผมต้องอพยพออกมาอยู่ข้างนอกทีนี้เนี่ยผมก็ต้องไปหาที่เช่าที่ใหม่ใช่ไหมครับปัจจุบันนะครับตามเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางเนี่ยที่ทำไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีสามารถจ่ายเงินชดเชยให้ผมได้แค่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับค่าเช่าเองอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ไม่ตอบโจทย์เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่า เก้าพัน บาทตรงนี้ต้องมี หนึ่งพันแปดร้อย บาทปัจจุบันในกรุงเทพเนี่ยให้ผมไปอยู่ที่ไหนจริงๆผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนผมไม่รู้จะไปเช่าที่ไหนแล้วถามว่ามันเป็นความผิดของผมหรือเปล่าก็ไม่ใช่ความผิดของผมเลยที่มันเป็นแผ่นดินไหวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการเยียวยาตรงนี้ต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลักเกณฑ์ต่างๆต้องสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็คร่าวๆสำหรับผมคิดว่าแนวทางที่ต้องเร่งจัดทำกันตอนนี้ครับ
แผ่นดินไหวในกรุงเทพเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง ที่สูงสุดคือเขตจตุจักรที่ที่ตึกถล่มนั่นแหละ คราวนี้เอ่อในฐานะที่สสตี๋เป็นวิศวกรโยธาเนี่ย
ครับ
กรุงเทพเนี่ยมันเป็นพื้นดินที่ อ่อนยวบเนาะ
อืม
ฉะนั้นสถานการณ์ในกรุงเทพนี่มันเป็นยังไง แผ่นดินไหวในกรุงเทพมันทำไม มันทำไมวุ่นวายขนาดนี้ ประเทศไทยเราโอ้โห มันมามันมาคือมามาก เพราะ เจ็ดจุดเจ็ด ที่มันดาเลย์เนี่ยมันมหาศาลจริง นะฮะแต่ ห้าจุดศูนย์ ที่กรุงเทพเนี่ย มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะ แต่กรุงเทพรุนแรงมาก สสตี๋มีความเห็นไหมครับ เชิญ
อืมผมมองว่าอย่างแรกเลยก็คือแผ่นดินไหวเนี่ยคือแรงที่เกิดขึ้นชั้นชั้นใต้ดินใช่ไหมครับแรงโยกใต้ดินและทีนี้เนี่ยแน่นอนกรุงเทพก็ด้วยความว่าดินเนี่ยก็เป็นดินที่ค่อนข้างอ่อนยวบอยู่แล้วแล้วก็พอศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาพอมาถึงกรุงเทพเนี่ยตัวเวฟตัวตัวคลื่นของมันก็จะมีความความยาวค่อนข้างสูงใช่ไหมครับไม่ได้เหมือนกับตรงใกล้ๆมากนักทีนี้กรุงเทพก็จะได้รับผลกระทบสูงมากแล้วก็กรุงเทพเนี่ยก็เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีตึกสูงจำนวนมากใช่ไหมครับแล้วก็บางตึกเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันเลยว่ามีการออกแบบรับมือกับแผ่นดินไหวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าในพูดกันถึงในอดีตย้อนไปสักสามสิบปีแล้วกันผมว่าเนี่ยในเรื่องของ coding ในการออกแบบตึกโครงสร้างต่างๆเนี่ยครับแทบจะไม่ค่อยมีการได้รับได้รองรับเรื่องแผ่นดินไหวอย่างเพียงพอเลยเพราะว่าเราก็จะมองว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงเนี่ยต่ำนะไม่ได้มีความเสี่ยงตรงนี้มากนักเราก็จะไม่ค่อยคำนึงถึงตรงนี้เถ้าเทียบกับทางนิวซีแลนด์ที่เขาเจอปัญหานี้หนักมากเขาโค้ดของเขาเนี่ยเวลาออกแบบแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้โหแทบจะแบบ เพิ่ม factor ขึ้นไปเยอะมากแต่ของไทยอาจจะไม่ได้มีตรงนั้นเทียบเท่ากับนิวซีแลนด์ไม่ได้ใกล้เคียงเลยแหละทีนี้พอเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เราเห็นที่จตุจักรใช่ไหมครับอาคารของสตงเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเกิดเกิดจากโมเมนต์ของแผ่นแผ่นดินไหวนี่แหละแล้วมันก็ไปทำให้เกิดการแรงในแนวแกนให้เสาในชั้นบนเนี่ยแตกระเบิดขึ้นมาเลยแล้วก็ร่วงลงมาเป็นชั้นๆไปเลยอันนี้เราก็ต้องไปไล่ดูกันอีกว่าปัจจุบันเนี่ยการออกแบบแผ่นดินไหวตัวที่จะรับแผ่นดินไหวจริงๆจะเป็นเขาจะเรียกว่าคอวอก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นกระดูกสันหลังของตึกนั่นแหละนี่เราก็ต้องไปดูกันอีกว่ากระดูกสันหลังตรงนี้มีการในแบบเนี่ยครับเป็นยังไงนี่คือแบบของอ่าที่ผ่านการตรวจแล้วก็ต้องไปดูแบบของผู้รับเหมาด้วยอันเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยต้องเร่งเก็บหลักฐานให้หมดแบบของที่ผ่านการตรวจที่ออกแบบมาแบบของผู้รับเหมาว่ามีการทำงานกันอย่างไรแล้วก็ไปเก็บในเรื่องของตัวอย่างเหล็กตัวอย่างคอนกรีตเพื่อที่จะมาทดสอบว่าไอ้วัสดุที่ใช้ในการ ก่อสร้างจริงๆเนี่ยมันผ่านตามมาตรฐานหรือเปล่าด้วยอย่างนี้ครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอพูดกันถึงเรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมครับมันก็เราเห็นอยู่แล้วล่ะกรุงเทพผมว่าทุกคนได้รับข่าวสารหลายช่องทางแล้วของเชียงใหม่ก็หนักไม่แพ้กันครับอาจารย์ก็จะมีในพื้นที่คอนโดเก่าๆเนี่ยครับอันนี้ก็เจอปัญหาหนักเช่นกันเพราะว่าเสาไม่ได้เสาเนี่ยไม่ได้รองรับไม่ได้ออกแบบเพื่อรองรับเรื่องของแผ่นดินไหวโดยเฉพาะตึกเก่าๆนะครับเราก็จะเห็นบางตึกที่เสาเนี่ยบิดงอไปเลยแล้วก็มีคอนกรีตเนี่ยแตกหมดเลยเห็นเหล็กเห็นเหล็กที่เป็นสนิมอยู่ข้างในเสาเลยอย่างเงี้ยครับก็มีการอพยพคนออกไปแล้วแล้วก็มีศูนย์พักพิงศูนย์อพยพนะครับเพื่อให้อยู่ชั่วคราวแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีการซ่อมแซมตึกอย่างเร่งด่วนนะครับโดยการค้ำยันไว้ก่อนแล้วก็มีการซ่อมแซมระยะยาวต่อไปครับแล้วก็ตอนนี้ผมว่าช่วงที่เราควรที่จะเร่งทำที่สุดแม้ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ควรที่จะไม่ควรที่จะมองข้ามในเรื่องนี้ก็คือการตรวจสอบอาคารโดยเฉพาะอาคารที่มีอายุอาจจะมากหน่อยแล้วก็เราไม่ได้มีการออกแบบสำหรับแผ่นดินไหวเลยเนี่ยอันนี้ผมว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ที่มีหน้าอำนาจในการที่เซ็นรับรองแบบก่อสร้างซึ่งแน่นอนว่าแบบแปลนก่อสร้างของทุกอาคารเนี่ยก็จะอยู่ใน มือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆอยู่แล้วผมว่าเราควรที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยควรที่จะเอาแบบของอาคารที่มีผ่านเกณฑ์ที่เรามาติ๊กเลยว่าโอเคสูงกว่ากี่เมตรมีอายุมากกว่าเท่านี้อันนี้ถือว่าจะเป็น first priority นะเราต้องเร่งดูก่อนเลยเราต้องผมว่าเราต้องหยิบขึ้นมาดูละว่าในตัวหัวเสา มีการออกแบบเพื่อจะซอยเหล็กให้มันถี่ขึ้นเพื่อที่จะรับแผ่นดินไหวหรือเปล่าหรือว่าในตัวการฝากเหล็กเนี่ยมีการในแบบนี้มีเขียนไหมว่าฝากเหล็กลึกขึ้นเพื่อที่จะรับกับแผ่นดินไหวหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเราควรที่จะเอาแบบมาดูก่อนแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบหน้างานอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่ากับพื้นที่อาคารที่เสี่ยงมากเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอย่างเงี้ยครับ